สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับหลังจากที่หยุดยาวครับเที่ยวสงกรานต์แล้วก็ เอ่อ ไปพักร้อนมานะครับก็กลับมาลุยงานกันต่อดีกว่าช่วงนี้อากาศร้อนร้อนมากครับร้อนค่อนข้างไวนะต้องรีบทำงานกันแต่เช้าหน่อยนะครับผมพอสัก ประมาณสิบโมงเนี่ยสิบโมงสิบเอ็ดโมงถ้าใครพอที่จะหาเวลาเข้าร่มได้เนาะ ก็น่าจะรีบเข้าเข้าร่มนะเออแต่ถ้าเกิดใครที่ ที่ยังต้องลุยงานกันจะกลางแจ้งนะครับก็ ใส่หมวกนะครับใส่เครื่องป้องกัน ก็อย่าไปใส่จนหนาเกินจนร้อนข้างในออกมาแล้วกันนะแล้วก็พยายามกินน้ำมาเยอะครับเป็นห่วงเป็นห่วงนะครับเพราะว่า พี เอฟ เนี่ย อ่าซุดไปสองรอบแล้วนะคือก็เดินให้ข้าวไก่ให้เปลี่ยนน้ำไก่ด้วยความที่เราเป็นห่วงไก่เนาะ ก็คอยดูแลเขาอย่างดูแลเขานั่นแหละก็ไป เอาน้ำไปสาดพื้นให้เขานะครับแล้วก็ เรียกว่าไปเปลี่ยนน้ำไปเติมน้ำอะไรเงี้ยคือไม่อยากให้เขาร้อนแล้วเราก็เดินอยู่ใน ล้าวไก่มันก็เป็นร่มอยู่แล้วนะครับเราก็เลยไม่ได้รู้ไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อนจนเกินไปแต่มันก็ร้อนจากข้างในไงมันก็ร้อนสะสมจากข้างในด้วยที่เราเดินทำงานด้วยความร้อนมันก็ มันก็ดันขึ้นมานะครับ เสร็จพอรู้สึกตัวอีกทีคือเฮ้ยแม่งร้อนจัดเลยว่ะก็ขึ้นมา นั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วก็อาบน้ำโอ้โหวันนั้นคือน็อก คือนอนทั้งวันมึนหัวมัวหัวไม่มีแรงคือแบบร้อนข้างในอึดอัดอะไรเงี้ยพี่เจี๊ยบกับน้องแทนคุณก็ ช่วยกันเอาผ้า ซับน้ำเช็ดตัวนะครับแล้วก็ กินเขาเรียกว่ากินเกลือแร่นะ นอนโซมอยู่ประมาณสามวันกว่าจะเบานะครับพอเบาเสร็จปุ๊บ ก็พอดีช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ยเราก็ไปเล่นนี่คือเล่าเท้าความให้ฟังนะแล้วก็ไปเล่นสงกรานต์อะไรปกติ พอหลังสงกรานต์เราก็ไปพักร้อนกันมานะครับไปพักร้อนไปชายหงชายหาดอะไรเงี้ยด้วยที่เราไปทุกปีอยู่แล้ว พอกลับมา กลับมาถึงคือน้ำที่เราเตรียมไว้ให้ไว้ให้สัตว์เราเนี่ยไว้ให้สัตว์ในฟาร์มเราเนี่ย ตอนแรกมันก็โอเคแหละพอดีพอดีเนาะ เสร็จในช่วงที่เราไปเที่ยวนะครับ อ๋ออากาศมันดันร้อนมากร้อนมากจน ไก่เนี่ยก็กินน้ำเยอะเยอะผิดปกตินะคือก็กลับมาน้ำก็แห้งแหละแต่ไก่ไม่ได้เป็นไรนะไก่ก็คือประมาณว่าน้ำก็หมดพอดี นะในวันที่เรากลับมานะครับเราก็เลยเดินเติมน้ำวันนั้น เดินเติมน้ำตอนเย็นเรามาถึงตอนเย็นแล้วเราก็เดินเติมน้ำเสร็จปกติ พอตื่นเช้ามาเราก็ลงมาแต่เช้าเลย มาดูว่าไก่มีอาการน็อกน้ำไหมอะไรไหมก็คือก็ไก่ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ แม่ไก่ที่เลี้ยงลูกแล้วก็ลูกไก่เล็ก ก็ปกติดีสมบูรณ์แข็งแรงก็แสดงว่าอ่ะน่าจะน้ำหมดเมื่อวานเย็นพอดีไก่คือได้กินน้ำแล้วก็ อาจจะแบบว่าแล้วก็หมดพอดีอะไรประมาณนี้ เราก็เร่งเติมน้ำใหม่เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับแล้วก็เก็บกวาด ล้าวขี้ไก่ออกแล้วก็ เอาน้ำพรมล้าวพรมบริเวณดินในล้าวอะไรอย่างเงี้ย ก็เดินดูรายละเอียดเอ่อมีไก่ป่วยไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ตามภาษาคนที่ทำฟาร์มเนาะ ก็เลยเจินอีกวันนั้นนะครับทำตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงประมาณสิบเอ็ดโมงอ่ะ เนี่ยจะเป็นเวลาที่ประมาณสิบเอ็ดโมงจะเข้าเที่ยงอ่ะสิบเอ็ดโมงครึ่งจะจะเข้าไปเที่ยงวันนะ ก็เป็นอีกแล้วก็รู้สึกใจคอไม่ดีวิดวิดขึ้นมาเลยแบบเฮ้ยอาการคล้ายจะเป็นเหมือนครั้งแรกก็เลยรีบขึ้นบ้านมานะครับวันนั้นก็เลยรีบขึ้นบ้านมาเสร็จแล้วก็ อ่าเข้าไปอยู่ไปในห้องวันนั้นไม่ได้อาบน้ำคือรู้สึกว่าจะไปอาบน้ำแต่แต่แต่ความรู้สึกตัวเองว่าเฮ้ยถ้าไปอาบน้ำไหมแย่แน่เลยก็เลยไม่ได้อาบน้ำนะครับ ก็ก็หลับเผลอหลับไปเลยแล้วก็ กินเกลือแร่กินอะไรเงี้ยตื่นมาอีกทีนึงหลับตั้งแต่เที่ยง ตื่นมาอีกทีนึงประมาณสี่โมงเย็น ก็รู้ตัวเลยว่าเฮ้ยมันก็ยังไม่เบาอะไรเงี้ยก็เลยวันนั้นก็เลยไม่ได้ทำอะไร พอสี่โมงเย็นเสร็จปุ๊บก็ ก็ยังพอเดินได้มากมึนๆก็ลงมาให้ข้าวไก่ แป๊บเดียวเองไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรเลยให้ข้าวไก่เสร็จแล้วก็รีบขึ้นบ้านแล้วก็นอนเนี่ยแหละก็เลยจะเป็นห่วงเพื่อนๆว่าบางทีเราจะดันเกินไปดันทุรันดันเกินไปมันจะร้อนเกินไปแล้วก็ ไม่ค่อยได้กินน้ำด้วยนะครับถ้าเกิดเรากินน้ำตลอดเวลาอะไรเงี้ย ก็น่าจะพอช่วยได้บ้างนะครับถ้าไก่เนี่ยถ้าเราใส่น้ำไว้ให้เขาอะไรไว้เขาแล้วแดดไม่ส่องไม่ส่องโดนตัวจนเกินไปเนี่ยเขาอยู่ได้ครับแต่เราอะจะอยู่ไม่ได้เราจะอาจจะกลายเป็น heat stroke ขึ้นมาหรือว่าบางที ถ้าเราไปดันเกินไปแล้วเราแบบน็อกแดดแล้วตุยขึ้นมาเนี่ย ไม่คุ้ม นะฮะคือไก่ก็หลายคนบอกเฮ้ยก็ชีวิตหนึ่งชีวิตเหมือนกันอ้าว ก็เอาสิเอออยากจะใช้เสียงสูงบอกมึงก็เอาสิก็ดูแลไก่ให้รอดนะครับแล้วก็ตัวเองตุยไปก็จบ นะ <laughs> ใช่ป่ะส่วนพีเอฟเองก็อ่ะก็มาบอกเล่าเก้าสิบกันประมาณนี้ไปเดี๋ยวไปเดินให้ข้าวไก่กันดีกว่า ก็มีอะไรมาอัปเดตให้ดู นะครับแม่นี้นะเป็นแม่ต่างชาติเนาะแม่ไฟป่าลูกๆก็ นี่ไง เอา เอฟ ซี ที่จับจองไว้นะครับตอนนี้มีจับจองไว้สามคู่นะ ก็บอกว่า สวยครับชุดนี้สวยทั้งนั้นเลยแล้วก็ สมบูรณ์แข็งแรงครับแม่ไก่เขาเลี้ยงลูกดีมาก สิบมีสิบสองฟักสิบสองออกสิบสองนะครับแต่ช่วงนั้นอากาศมันร้อนแล้วเรา เรามาเห็นช้าไปเปลือกไข่เขาแตก แตกไปก่อนก็เลยตุยไป ก็สรุปเหลือสิบเอ็ดตัวครับ รอดหมดครับสิบเอ็ดตัวสมบูรณ์แข็งแรงรอ รอให้อายุครบเดือนครึ่งแล้วพี่จะทำวัคซีนนะครับแล้วพอสองเดือนขนสีแทงหลังแล้วก็จะเริ่มส่ง เอฟ ซี แล้วก็อาจจะเปิดจองใหม่ต้องรอดูก่อนเพราะว่าตอนนี้ไม่มั่นใจว่าจะมีตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวมันจะไม่ครบคู่ไง อ่าถ้าเกิดใครแบบเฮ้ยต้องการตัวเมีย ตัวเมียอย่างเดียวตัวเมียตัวเมียตัวเมียคู่หนึ่งตัวเมียสองตัวเลยนะอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับจองเข้ามาได้ นะแต่แต่ตอนนี้คือเราลองรอดูอยู่เพราะว่า สามคู่ที่ถูกจับจองเนี่ยก็คือ เอ่อเป็น สองคู่แรกจะเป็นผู้ผู้ผู้เมียนะครับผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะสองคู่และอีกคู่หนึ่งจะเป็นตัวเมียทั้งคู่นะครับตอนนี้ก็ ก็เดี๋ยวรอดูอีกพักหนึ่งแล้วเราก็จะประมาณว่า เปิดจองใหม่เนี่ยแล้วมันมีแม่ไก่ที่ จะบอกว่าแม่ไก่แม่นี้ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมเนี่ยยังฟักอยู่ในในนั้นอยู่เลยนะครับ อ่า เอาตะกอนหนุ่มน้อยขึ้นมาชามไว้ คือฟักไข่ น่าจะเพราะร้อนหรือเปล่านะครับ พอเนี่ยไก่เริ่มจะออก อีกสัก สองอีกสักวันสองวันเนี่ย เออ ประมาณนั้นนะเริ่มจะออกเขาจิกไข่ แตกนะครับ ก็ทำให้ลูกในลูกที่อยู่ในไข่อะมันตุยพีเอฟก็เลย ไม่ให้ฟักแล้ว ตอนนี้เขาอยู่ในโอ่งเปล่านะครับเขานอนตัวเปล่า แต่เขาก็ยังกกอยู่เพราะเพิ่งเอาไข่ออกมาเมื่อวาน เลยเอาลูกออกมาใส่ กระถางข้าวไว้ เนี่ยออกแล้ว <laughs> ก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ยังรอลุ้นอยู่ นี่วาง แค่วางไว้ข้างนอกไงด้วยอากาศที่ร้อน ลูกเจี๊ยบก็ออกแล้ว โอ้ยช่วงนี้อากาศร้อนครับ กินน้ำมันเก่งครับคอยเติมน้ำ อันนี้น้ำมาให้ลูกไก่นะครับ แต่นี้ต้องเติมน้ำให้แม่ไก่ นี่ไง สมบูรณ์แข็งแรงครับ นี่รอกินข้าวนะ เดี๋ยวข้าวให้เขาก่อน หิวข้าวตั้งแต่เช้า พอเขาเห็นกระป๋องข้าวเขารู้แล้วเอ้ย นี่สมบูรณ์แข็งแรงดีไหมครับ แม่ไฟป่านะครับ เขาเรียกว่าแม่นี้นี่แม่นตะเกียงนะครับสองตะเกียงเลยนะ <laughs> ส่วนเจ้าทองก็ แม่นตะเกียงเหมือนกันครับ ชุดนี้น่าจับตามองอีกชุดหนึ่งนะครับผมเฮ้ย อ่านี่มาหนึ่งชุด อันนี้ไม่ได้เอาเข้าผสมนะครับพอดีเอา ลูกเจ้าทองนะชุด ชุดหกเดือนขึ้นมาชำไว้นะส่วนแม่นี้ฟักไข่เสร็จแล้ว ก็เลยเอามาให้อยู่ด้วยกันนะครับ เพื่อเพิ่ม เพิ่มความเป็นชาย นี่ ก็ขังรวมไว้อีกสัก สองเดือนนี่รับรองฮะ สวยงามแน่ครับตัวนี้อาจจะ เจ้าทองแม่ใหญ่ครับ ฟักไข่แล้วนะฮะ เจ้าทองสมบูรณ์ นะสมบูรณ์ดีนะครับคอ ขี้กากหายแล้วนะครับผม สีสัน สวยงามนี่ฮะ แข็งแรงดีครับเดี๋ยวจะเริ่มเข้าผสมอีกแล้วครับ แต่คอคอเป็นคอดอกหายนะครับแต่แต่ แต่รู้สึกว่าระบบการหายใจไม่หายครับคอจะดังคลอกคลอกคลอกนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดร้อนจัดๆหรือว่าเหนื่อยจัดๆเนี่ยน่าจะดำ นี่ครับไข่ ไข่แม่ใหญ่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าลูกมีไข่ปลอมอยู่กี่ลูกไข่จริงหมดเลยเหรอ อ่ะประมาณสิบห้าฟองมาดูกันว่าจะออกกี่ฟองนะครับ อากาศร้อนครับต้องคอยเติมน้ำ ไม่งั้นไก่อาจจะช็อกน้ำได้ครับ ใส่ไว้เยอะๆเลย อ่า